หลังจากทำเอกสารแล้วก็จะเข้าสะหวันนะเขตแล้วครับ เขาไปรับอ่าน้องกับคุณแม่เขามาเที่ยวงานนะครับนะมาเบิ่งงานไหลเรือไฟ ดังนั้นสิงห์เถาไส้ทั้งหลายนี่จีบสาวลาวอยู่ในขณะนี้เพราะว่าคู่ใดนี่ต้องนัดมาเล่นมาเที่ยวนะครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์ผมเอาทุกคลิปว่าสันท่านจะโดนหลอกโดนต้มนะครับ จีบสาวทางออนไลน์นี่จีบสาวข้ามประเทศ มันยุ่งยากมันซับซ้อนนะครับนะเขาอาจจะมีแฟน มีผัวซ่อนอยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็ยังออกมาเปิดใจบางคนนะเพราะว่าเงินนะครับ ดังนั้นสิงห์เถาไส้ตะลูท่าน เขามาหอดมาถึงมาเบิงนะครับพอมาเบิงบ้านเจ้าสาวแล้วก็พาคุณพ่อคุณแม่เจ้าสาวหรือก็ญาติพี่น้องเจ้าสาวไปเบิงบ้านสิงห์เถาไทยนำสิงห์เถาไทยอาจจะมีเมียซ่อนอยู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าคู่รักฮักแค่ฮักแพงกันจะตกโปร่งใสทั้งสองฝ่ายนะครับ เพื่อป้องกันการโดนหลอกโดนต้มบ่แม่นที่เอามาเบิ่งแต่สาวลาวฝ่ายเดียว สาวลาวก็ต้องเข้าไปเบิ่งครอบครัวของหนุ่มไทยนำพร้อมนะครับ เพราะว่าชีวิตมีชีวิตเดียวนะครับ จะสร้างครอบครัวนำกันก็ต้องไปเบิ่งอ่าบ้านซองหรือพื้นเพกันทั้งสองฝ่ายซะก่อนนะครับก่อนจะตกลงปลงใจสร้างชีวิตร่วมกัน ดังนั้นคู่รักต่างวัยมันยิ่งคนละประเทศมันยิ่งลำบากในการไปมาหาสู่ เพราะฉะนั้นต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะครับบ่มีแต่โอนอย่างเดียวอ่าเขามาฮอดมาถึงอ่าถ้ามันอ่าหลอกต้มกันเนี่ยมันจะเสียความรู้สึกเสียเงิน ผมก็เข้ามาถึงวงเวียนแล้วนะครับเนาะเพราะว่ามาสังเกตการณ์หนุ่มไทยสาวลาวนะครับ รักต่างวัยหนุ่มไทยสาวลาวชื่อสิงห์เถาไทยเนี่ยนะครับอ่าเพิ่นนัดเจอกันมื้อนี้นะครับเนาะผมก็เลยมาสังเกตการณ์เพราะว่าเขาไปอ่ามัดแขนกันบ่ได้ล้มเลิกงานแต่งเนาะครับ เพราะฉะนั้นขับรถในสปปลาวต้องระวังนะครับ ต้องระวังนะครับ นี่แหละครับ ผมก็เลยเข้ามาสังเกตการณ์ว่าเป็นยังไงเพราะว่าถามอ่าหนุ่มไทยแล้วว่านัดวันนี้นั่งเครื่องบินมาจากดอนเมืองเก้าโมงเช้านะครับ มาถึงที่ก็ไล่ไปเลยครับสี่สิบห้าที่ห้าสิบนาทีก็ลงนครพนม นัดเจอกันอยู่มุกจะประมาณเที่ยง สาวก็เดินทางออกจากบ้านเขาประมาณแปดโมงเช้าเพราะว่ารถรถอ่าออกเป็นช่วงๆเลยครับ รถโดยสารสปปลาวนี่เดินทางมาจากบ้านกุดซุ่งกับแปดโมงเช้า มา มาฮอดด่านก็สิประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ เอามาตรฐานผมเคยไปบ้านหนองเดิ่นมานะครับเนาะ นี่แหละครับเช้าๆสะหวันนะเขตก็เป็นประเภทก็เป็นแนวนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับเพิ่นก็จะเดินทางมานัดเจอกันประมาณเที่ยงนี่แหละครับ จังไดบ่รู้นะครับมื้อนี้ถ้าบ่เจอกันก็คือ เรียบร้อยเรียดเก๊กนะครับถ้าบ่ได้เจอกันนะ ก็คือนั่นแหละครับก็คือหลายๆคู่นะครับบ่อยากเว้าถึงจุดนี้นะครับเนาะ อ่าภาวนาให้ฮักแพง ให้มาหากันจริงๆนะครับบ่ได้หลอกต้มกัน เพราะว่าเงินแต่ละคู่ที่ส่งเสียให้สาวลาวน่ะ ก็จำนวน มากมายอยู่ครับ อ่าส่งไปคักๆพอที่แต่งกันพอที่มัดแขนกันแบบนี้ก็ ล้มเลิกงานกลางคันเห็นหลายคู่เลยนะครับนะ นั่นมันคือประสบการณ์ ของสิงห์เฒ่าไทยยุคเก้าสิบ ที่มักสาวลาวไว้ที่นะครับนะ โดนเทลงโขงคนแล้วคนเล่ายังบ่จื้อนะครับบ่จื้อ ก็เลยนี่แหละคู่นี้ถ้าบ่สมหวังคู่นี้ก็จักสิมีคู่ใดสมหวังนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำอย่างเดียว ให้มาฮอดมาถึงมาหานะครับจีบสาวลาว ป้องกันเขามีคู่หรือมีแฟน หรือมีผัว ซ่อนตัวไว้แต่ยังออกมาเปิดใจเอาเงินสิงห์เฒ่าไทยอยู่ในไทยหรืออยู่ต่างประเทศ เพราะว่าสิงห์เฒ่าไทยอยู่ในต่างประเทศโดยเฉพาะ มาบ่ได้นะครับโอนอย่างเดียว โดนเทลงโขงอย่างเดียวนะครับ อ่าถ้าบ่ส่งบ่เสีย เขาก็บล็อกเขาก็บ่คุยนำนะครับเขาก็บ่คุยนำ ดังนั้นต้องเข้ามาฮอดมาหา เนี่ยคือผมมานะครับตอนนี้ก็อยู่สะหวันนะเขต อ่ารถ ก็วุ่นวายแบบนี้นะครับประเพณีการขับรถบ้านเพิ่นนะครับเนาะก็แตกต่างจากบ้านเฮา วิ่งขวาแซงซ้าย อ่าระวังมอเตอร์ไซค์ระวังรถใหญ่นะครับ ก็จอดแบบนี้นะครับนี่ จอดแบบนี้เลยครับบ้านเขาเนี่ย เนี่ยครับ เส้นปะเส้นหยังกะ บ่ค่อยชัดเจนปานใดนะครับ เนี่ยบรรยากาศ สะหวันนะเขตเช้าๆแบบนี้เลยครับ ตอนนี้ประมาณ เจ็ดแปดโมงนี่แหละครับ ผมก็ข้ามด่านมาแต่เช้า คนก็มาจำพาสปอร์ตหลายนะครับ สาวลาว อ่าบ่าวลาวที่ไปทำงานในประเทศไทยเฮาก็ มาต่อพาสปอร์ตทุกสองเดือน เป็นคันรถบัสรถตู้มาเลยนะครับนะ ผู้สาวเต็มหน้าด่าน ดังนั้นสิงห์เฒ่าไทย คนไหน อยากจีบสาวลาวก็มาสังเกตการณ์อยู่หน้าด่านได้ครับ อาจจะขอเฟซขอไลน์ติดต่อช่องทาง อ่าบางเทื่อน้องๆเขาอยากมีงานทำ เขาบ่อยากทำงานหม่องเก่าก็หางานให้น้องๆเขาได้ เพื่อสร้างความสัมพันธ์เกิดการฮักแพงความใกล้ชิดสนิทสนมก็เกิดเป็นความฮักก็สามารถ สร้าง ครอบครัวนำกันได้นะครับเนาะก็คือผมนี่แหละครับ เขามาทำคอนเทนต์ในลาวดูๆเนี่ย ไปไปมาผมสิได้เมียลาวนี่เนี่ย นะครับได้บ่บ่ตั้งใจนะครับนะ แต่ว่าก็เป็นไปบ่ได้ครับเพราะว่าก็เฮาก็อายุหลาย บ่สามารถที่ดูดูแลน้องๆเขาได้ น้องๆเขาก็ยังบ่ถึงยี่สิบนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้อง ทำใจนะครับนะ ก็เป็นโสดต่อไปสำหรับพ่อฮ้างอย่างพวกเฮาสิงห์เสาไส้ยุคแปดสิบ เก้าสิบ ยุคสองพันต้นๆนะครับ นี่แหละครับชีวิต ในการทำงาน ของคนลาวนะครับเนาะ เดินทางไปทำงานอยู่โรงงานแต่เช้าแบบนี้แหละครับ นะครับมอเตอร์ไซค์หลายนะครับเนาะ รถโดยสารก็ ก็หลายเติบนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ผมก็ได้มาเข้ามาสังเกตการณ์ อ่าเสี่ยปูก็ อ่าอยู่กับผู้สาวหมดแล้วครับ อ่าสงสัยที่ หาความสุขละมั่งนะครับนะ ว่าที่แวะหาผมเมื่อวานก็เลยมา หาผู้สาวแล้วเพราะว่ามันคนละทางนะครับ ตุกๆกับมาสอดแนมอยู่โรงแรมหมดแล้วครับ ก็หาเที่ยวหาเลาะ ฟาดดาก สาวซะก่อนครับเนาะอ่ายังบางคนนะครับ มาเที่ยวลาวก็นี่แหละครับจุดประสงค์หลายอย่าง อ่าที่จุดประสงค์หลักๆก็คือ มากินมาเที่ยวนะครับ หากินปิ้งแบ่อาหารปลา หัวหัน อ่าผัดปลาไหลผัดเผ็ดผัดกะเพราต่างๆนะครับตามซอกตามซอย หากินที่ประเทศไทยเฮาห้ามขายนะครับพวกสัตว์ป่านะครับสปป.ลาวก็ยังมี ถามว่ามีกฎหมายคุ้มครองบ่ก็มีแต่เขายังอะลุ่มอล่วยกันเนาะครับเนาะ ส่วนไทยเฮามันก็หากินยากนี่แหละครับแคมทางก็เยอะแยะนะครับนานี่นานี่แหละครับ อาหารปลาหลาย ปูปลาหลายครับยามนี้นะครับ ผู้ใดมักท่องเที่ยววิวงามๆแบบนี้ บรรยากาศดีๆแตกต่างจากบ้านเฮาก็มาได้นะครับเนาะ บางคนเที่ยวไทยเฮาเบื่อหน่ายก็ เที่ยวเบิดแล้วบ่มีหม่องไปแล้วไทยเฮาทะเลภูเขาก็ไปเบิดแล้ว ในเมืองก็ไปแล้วผับบาร์ก็ไปมาแล้ว ก็มาเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านที่มันคุยภาษากันฮู้เรื่องแล้วก็คือสปป.ลาวเนี่ยครับเนาะ นี่แหละครับ บ้านเพิ่นก็แนวนี้นะครับเนาะ อ่าผมก็จะเดินทาง ไปหาน้องๆอ่าไปทำคอนเทนต์เอายอดไลค์ยอดวิวหาเงินนิดหน่อยเท่านั้นครับแล้วก็หาความสุขใส่ตัว ช่วงบั้นปลายชีวิต เพราะว่าผมกับคนบ่มีงานมีเวียกนะครับก็ไปได้เรื่อยๆอ่าพอมีเงินเนี่ยก็ไป ซื้อความสุขใส่ตัว อ่าต่อให้อายุยืนยาวนะครับเนาะ อ่าพาผู้เสียผู้สาวมา เที่ยวงานไหลเรือไฟ นครพนมพุ่นละครับมื้อนี้ หลังจากมาสังเกตการงานแต่งของ อ่าพี่นัทกับน้องมินตัน เออบ่แม่นงานแต่งนะครับงานมาพบปะกัน ผูกคอต่อแขนกันเนาะครับเนาะ หลังจากที่ได้นัดกันแล้วว่าจะมาแต่งมันก็บ่ได้แต่ง ติดปัญหาด้านกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นนะครับ เฮาก็ต้องเคารพกฎหมายบ้านเมืองเพิ่นนะครับ มันจังสิอยู่รอดปลอดภัย โลกจังสิบ่คันอยู่ในกฎกติกาโลกก็บ่วุ่นวายครับ นี่แหละครับเพิ่นแซงรถก็แซงไปจังซั่นนะครับเฮาต้องระวังนะครับเนาะเพิ่นจะแซงมันก็แซงนะครับขับรถอยู่สปป.เนี่ย อ่าบ่คือบ้านเฮาเด้ครับเนาะประเพณีในการขับรถบ้านเพิ่นกับเฮาก็เว้าบ่ได้ นะครับ ดังนั้นเฮาต้องระวังเอาเองนะครับ นี่แหละครับ มื้อนี้ก็มีสองอย่าง เข้ามาสังเกตการณ์ อ่าระหว่างบ่าวไทย สาวลาวรักต่างวัยนะครับ ประการที่สองก็เข้ามาฮอดมาถึงมาหาทำคอนเทนต์กับน้องๆสาวลาวเปิดใจเอ่อมากินมาม่วนก็ตามสไตล์เฮฟวี่รักข้ามโขงแล้วครับ อ่าเอ่อมื้อนี้ก็นั่นแหละครับกติพาน้องๆก็ไปเที่ยวอ่าไหลเรือไฟ แล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็จะเข้ามาเที่ยวงานอ่าบุญส่งเรือหรือบุญแข่งเรืออยู่แขวงสะหวันนะเขตวันที่หกถึงวันที่แปดนี่แหละครับ ออกพรรษาพอดีนะครับนะฤดูการท่องเที่ยวบ่พลาดครับสำหรับสิงห์เฒ่าไทยแบบพวกเขาเงินมันหาได้มื้อนี้ก็เบิดไปมื้อใหม่ก็หามาได้แทนคือเก่าแต่ว่าชีวิตของคนเฮาล่วงโรยลาต้องหาความสุขใส่ตัวครับอ่าบ่มีไผอยู่ยงคงกระพันในชาตินี้นะครับเนาะดังนั้นต้องเข้าใจนะครับ อย่าหมกมุ่นแต่อยู่ในบ้านสิงห์เฒ่าไทยครับหาความสุขใส่ตัว จีบสาวลาวต้องมาฮอดมาถึงมาหาเขาอยู่บ้านอยู่ซองเลยนะครับพอดังพอตามว่ามาหามาฮอดเขานี่ท่านจะถูกหลอกถูกต้ม ท่านจะเป็นคนที่บ่ฉลาดนะครับแต่ผมก็จะบอกว่าเป็นอ่าที่มันอ่าหนักหนาสาหัสก็ดีนะครับวลีมันก็เว้าได้หลายอย่างนะครับพยางค์ของภาษาไทยเฮาเนี่ยเข้าใจโลดนะครับเนาะว่าถ้าบ่มาฮอดมาถึงบ่มาพบปะสาวลาวที่ท่านจีบอยู่ ท่านจะเสียใจและโดนหลอกโดนต้ม เสียเงินเสียทองนะครับนะเข้าใจตรงกันนะครับ สวัสดีครับ